สวัสดีครับ มื้อนี้ คลิปแรกแหกหมาน มะนาวน้ำผึ้งพี่น้องมะนาวน้ำผึ้งครับ เฮาใส่น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำปลา แล้วก็บักนาวครับ3อย่างครับ กินเพื่อสุขภาพ แซ่บครับ บักนาวครับ ปาดเป็นแว่นเป็นแว่นครับ เขาเรียกว่า มะนาวน้ำผึ้ง จังสีเลยครับพี่น้อง เอาอีกบ่ครับ เอามาส่ง แตะ ให้น้ำบักนาวออกจักน้อยตัว มันก็สิได้นัวๆนำกัน เห็นบ่พี่น้อง แต่ รสชาติมันสิออกมา แบบว่าเรียกเขามัก แบบว่าจิตจัดหน่อยจิตจัดหลายจิตจัดปานกลาง จิตจัดแบบแป๊ดๆก็ว่าไป บ้านเฮามันสดจังซี่ครับพี่น้อง สดนี่ กินทั้งเปียกมันเลยเด้มีประโยชน์ครับ ได้กินอันนี้แล้วครับ บ่คิดฮอด ผู้ใด คิดฮอดตอนนี้เลย พูดละบัดกินอิ่มพูดละจังสิคิดฮอด คันผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ บักพริกหลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ แต่ว่าถ้าใส่หลายมันก็มีรสชาติ มันก็สิ โอ้ย แซ่บคัก อันนี้ บักนาวน้อยพันธุ์พิจิตร ทันบักนาวน้อยบ้านเฮา แฮ่งแซ่บคักครับ บักนาวน้อย บักนาวน้อยพื้นบ้าน ก็ ย้าน ไอ้ น้ำลายแตกนำดอกว่าย้านแบบว่ายากนำห้องนงห้องน้ำบางคนก็ห้องน้ำเต็มเนาะครับเนาะ ก็สิยากอีกแล้วโทรหารถดูดซ่วมอีกแล้ว อันสำหรับคลิปนี้ก็ไอ้แซ่บพอหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ